สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา unbox นะคะ รีวิวอัลบั้มThe Book of Us Negentropy <laughs> Chaos Swallow Up in Love เนาะอันนี้หนึ่งแกะออกมาจากกล่องแล้วว่าเมื่อกี้ถ่ายใน กล้องแล้วทีนี้แบตมันหมด ดูโปสเตอร์กันก่อนหล่อมาก หล่อมาก โปสเตอร์นี่เป็นแบบเดี่ยวใช่ไหมคือหนึ่ง request เป็นพี่ซองจินกับน้องพิวไป โอ้ยลุงนี้น่าจะเอากระบอกอ่ะ คุณพระ คุณพระ หล่อมาก หล่อมาก oh my god แต่ว่ายับอ่ะ oh my god ฉันทำอะไรลงไป เรามาเริ่มแกะกันเลยแล้วกันเนาะหนึ่งสั่งมาทั้งหมด 2 อัลบั้มค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทั้ง 2 อัลบั้มเลยเนาะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะว่าหนึ่งจะแกะได้ การ์ดใครยังไงบ้าง ที่จริงอ่ะหนึ่งไม่ได้ดูข้างในหรือว่าดูของอะไรเลยนะ ก่อนที่จะสั่ง ยังไงดีอะ ยังไงดีอะ โอ้ กลัวนิ้วตัวเอง สวัสดีมากโหหนามากหนาจนไม่รู้จะแกะยังไงเลย ยังไงดี ก่อนอื่นเห็นอันนี้ก่อนเลย เป็นของแถมจากร้านพี่เราไม่แน่ใจ โอเค นี้ น้ำบางๆ แล้วก็ โอเค ถึงอัลบั้มแล้วค่ะทุกคน ถึงอัลบั้มแล้ว เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่คั่นหนังสือ ที่คั่นหนังสือ ปะ โอเค เรามาดูกันทีละเวอร์ชันเลยละกันเนาะ นี่ เรามาเริ่มกันที่ เวอร์ชันอะไรอะ สักเวอร์ชันเนาะ อย่าเพิ่งด่ากันนะ <laughs> หนึ่งไม่ได้ดูเลยอะคือพอเปิดพีปุ๊บก็กดพีเลย อัลบั้มดีมาก ดีใจ ของดีของดี อันนี้หนึ่งขอแกะดูก่อนได้ไหมอะว่ามันคืออะไร มันคือโฮโลแกรมปะไม่แน่ใจ โอ้ น่าจะเป็นโฮโลแกรมสวยมาก เห็นไหมอันนี้หนึ่งใช้ iPad ถ่ายนะ เพราะฉะนั้นมันจะแบบ ไม่ค่อยแบบภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อันนี้เปิดเพลง Day6 คอไปด้วยอยากได้แบบทุกคนแบบมี อ่ะเปลี่ยนเพลงก่อน เมื่อกี้หนึ่งเวอร์ชัน พี่ซองจินอยู่ในรถคือที่สุด จริงๆเห็นพี่ซองจินภาพเนี้ย เนี่ยที่พี่ซองจินนั่งอยู่ในรถอะ remind ถึงโนอาโนอาโนอาเหมือนกันนะ โอเค ประทับใจค่ะ ปรึบ ไม่รู้ว่าภาพสวยหรือคนหล่ออ่ะ มันดีมาก พี่ซองจิน พี่ซองจินหล่อมาก พี่ซองจินหล่อมาก ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้ น้องพิว เจ ยองยอน อุ๊บ เราเจอละ อัลบั้ม My Day You Make Us โอ้ ดีมาก ดีมาก โอ้โห โดอุนหล่อมาก โอเค มาลุ้นการ์ดกัน อย่างแรกเลยคือ อันนี้คือสติกเกอร์เนาะ สติกเกอร์หนึ่ง น้องพิว 우리 마이데이 저희와 같이 계속 걸어가줘서 고마워요. 앞으로도 같이 걸어가요. 사랑합니다. น่ารักมาก อันนี้คือหนึ่งไม่ได้แบบให้เขาแกะบั้มเนาะ น่ารักมาก โอ้ ข้างหลังนี่คือวันพิวปะ จริง อันนี้คืออัลบั้มแรกค่ะ หล่อมาก เรามาดูอีกอัลบั้มหนึ่งเนาะ โดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย ไปทำให้ฉันโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย ที่จริงอ่ะหนึ่งจำได้ว่ามันมี2เวอร์ชัน One and Only แต่ทีเนี้ยหนึ่งไม่รู้ว่าอันไหนอ่ะคือเวอร์ชัน One อันไหนคือเวอร์ชัน Only เนาะ อ๋อปวดท้อง อันนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง พี่ทรงจิตหล่อมาก ให้ตายเถอะพระเจ้าช่วยกล้วยทอด น้องพิว ชอบพี่เจอย่างหนึ่งตรงที่ว่า หล่อมาก ตั้งทูอะไรเงี้ย แกจะ refer ถึง God ถึง ท่านอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย มันดูขลัง มันดูขลัง ขอไปเร็วๆนะ ปวดท้องอะ <laughs> เรามาลุ้นด้วยกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็น สติกเกอร์ นะคะ โอ้ my god 항상 건강하시고 행복합시다. 행복합시다 우리. Oh my god! Oh my god! แล้วก็อีกสองอัน รู้สึกว่านี้มันจะเรียก พี่สมจิต พี่สมจิต หนึ่งอ่ะไม่เคยมีบุญกับพี่สมจิตเลยนะเวลาไปคอนเสิร์ตอะเอาจริงๆหนึ่งไปทุกคอนเสิร์ตของ Day6 ตอนที่แบบมาไทยนะ ยกเว้นปี 2017 ที่เป็น meeting พี่สมจิต ไม่ค่อยมาทางโซนหนึ่งอะไม่ค่อยมา ไม่ค่อยเดินมา ไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากค่ะ เพราะว่าโปสเตอร์ที่หนึ่งเลือกไปก็เป็นพี่ซองจินกับวอนพิวเนาะ แล้วก็ข้างในอัลบั้มทั้งสองอัลบั้มเปิดมา ก็เป็นพี่ซองจินกับวอนพิวอีก Oh my god ที่พี่เจด้วย The main ชุดที่รักๆที่สุด งั้นหนึ่งขอปิดคลิปไปเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าหนึ่งจะมา ทำอะไรก็ คือจริงๆแล้วอะเบื่อมาก คือตอนนี้เบื่อมากก็เลยมาอัดคลิป มา ทำอะไรอย่างนี้เนาะ จะมาเรื่อยๆแหละ ไม่มีคนดูหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวครั้งหน้าจะมารีวิวมาทำอะไรอีกอะคอยติดตามชมนะคะ